เราไอ้เหี้ยดูตาดิ ไอ้เหี้ยตาบวมเนี่ยนะ เดี๋ยวเฮ้ยกูตื่นเต้นยิ่งกว่าตอนก่อนกูได้ของเล่นอีกนะชาพยอมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอานัทนะครับอานัทตาเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ดูดิ ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งแต่อันเนี้ยซื้อไว้ก่อนนะเราค่อยกลับมารีวิวอันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าเล่านิดนึงเล่านิดนึงตาเป็นอะไร <laughs> ตาไม่สบายนะครับกูเป็นตากุ้งยิงว่ากูยังไม่รู้เลยตอนเนี้ยตอนนี้เครื่องดื่มที่กำลังฮิตมากๆตามหนังเลยนะอันนี้คือกูตามหนังเลยนะเว้ยเคยดูไหม Kingdom กูไม่เคยกินแบรนด์นี้ด้วยแล้วไปกินชา2แก้ว500อะไรประมาณเนี้ยวันนี้ได้มาแล้วได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะฮะเป็นกำลังใจตัวเองในการทำงานนะยี่ ทาแล เสากาดโพงมา เดี๋ยวผมแกะให้ก่อนเลยนะครับเอางี้นี่นะครับเดี๋ยวในถุงอะมีอะไรเดี๋ยว ทีละชิ้นแล้วกันพอดีผมให้เขาแยกของมาทั้งหมดนะครับก่อนที่จะมาเป็นแก้วนี่อันนี้คือน้ำแข็งให้มานะฮะ ดูลักษณะการแพ็คนะฮะไม่กล้าแกะกินเลยอะเดี๋ยวอันนี้มี2แก้วนะอธิบายกันก่อนมีชุด limited 1แก้วธรรมดาใช่ไหม
ใช่
กับธรรมดาแก้วหนึ่ง 2 แก้วอะนะเดี๋ยวเอาแก้วธรรมดาก่อนแล้วเราจะวัดกันว่าแก้วธรรมดากับแก้ว
ก็คือเป็นชุด
limited มันต่างกันยังไงอย่าลืมไปดูนะ Kingdom นะภาษาอังกฤษนะเรียก Kingdom อันนี้คือแก้วธรรมดาให้ดูแก้วธรรมดาอันนี้คือซีลมาเรียบร้อยอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะแกะซีลก่อนนะฮะ
ดีมาก
แก้วธรรมดาเนี่ยครับ อันนี้คือไซส์ธรรมดา
มึงไม่ได้กินหรอก
หอมมากเลยแก้วธรรมดามีอะไรบ้างอันนี้คือเขาให้เป็นไข่มุกเห็นไหม
แล้วก็ท็อปปิ้งมุก
เห็นไหมไข่มุกแพ็คมาอย่างดีเลยสั่งให้พี่ๆพนักงานเขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ เห็นไหม นี่ ไม่ต้องเข้าไปในป่าเท่านั้นนะ
เขาเปรียบเสมือนสัตว์
ถึงจะมีนะฟื้นคืนชีพนะนี่จากป่าลุ่มแม่น้ำแควนะบอกไว้ก่อนนะเป็นดอกอัญชันนะอันนี้คือดอกอัญชันนะเว้ยกินแล้วไม่แปลงร่างนะบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราผสมทุกอย่างกินด้วยกันนะฮะ
คือเปลืองถ้วยมากเลย
น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวอันนี้เหมือนเป็นไข่มุกนะครับแต่เหมือนจะเป็นแบบสีขาวๆเหมือนบุก
บุก เขาเรียกว่าบุกของ
เหมือนลิ้นจี่อันนี้เหมือนลิ้นจี่
มันเป็นบุกดิน
นะผมใส่บุกไปเรียบร้อยแล้วนะอันนี้นี่อันนี้ทีเด็ดป๊าบ อันนี้เอารสธรรมดาก่อน ธรรมดาเนี่ย เหมือน ลิ้นจี่อันนี้คือจริงๆอันนี้คือเหมือนลิ้นจี่นะครับมีบุกน่าจะเป็นลิ้นจี่ด้วย หรือว่า อร่อยอยู่นะฮะเดี๋ยวดูอีกแก้วหนึ่งที่เขาบอกเป็นของ limited เลยเป็นยังไงนะนี่ limited เห็นไหมอันนี้คือของเขานะนี่อันนี้คือทรงแก้วเขาถามว่าต่างจากแก้วเมื่อกี้ไหมก็อาจจะไม่ได้ต่างอะไรแต่ ดูสีสันก่อนนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราผสมก่อนของ limited เหมือนกันเลยนะฮะ เหมือนกันแก้ว limited ฮะเห็นตรงตูดๆไหมฮะตูดๆนี่มันจะเหมือนเม็ดกลมๆพอเวลาเรากัด
มาเป็นน้ำลิ้นจี่
เข้าไปเนี่ยมันจะแตกออกเป็นน้ำแต่เราใส่บุกเข้าไปเลยนะอันนี้บุกก่อนนะครับ
ดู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  ใส่ได้ไหมเนี่ย
เสร็จแล้วใบที่มันขาดไม่ได้จริงๆนะฮะใบฟื้นคืนชีพใบนี้ต้องบอกว่าได้ลอง ได้กินซะบ้าง นะฮะ ใบฟื้นคืนชีพนะฮะ เพราะว่าอยู่มา7 ปีแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะกินบ้างนะฮะ
คิงดอม
อ๋อ
โอ้มันจะติดฝาได้ไหมอ่ะ
นี่
แก้ว limited ก็คือใช้ได้
นะอันนี้คือของ limited นะเฮ้ยดูหลอดไอ้หี
มันดูด
ดูดไม่ขึ้นเฮ้ย มันต่างไหมมันไม่ได้ต่างอะไรมากบุกที่มันที่เขาให้มาเนี่ยบุกที่เขาให้มาเนี่ย ข้างในพอกัดแล้วมันแตกมันเป็นลิ้นจี่อันนี้คือชัดเจนเลยแต่ถ้าถามว่า แก้วไหนอร่อยมันเลือกไม่ได้อะ
คือมัน
ไอ้แก้วธรรมดาเนี่ยลิ้นจี่เนี่ยชัดมากหรือว่าจะเป็นตอนที่แบบผมเพิ่งเอามารีวิวก็ได้เพราะว่าเราแช่นานประมาณสักเลยมาสัก2 ชั่วโมงแล้วอันเนี้ยดูดไม่ขึ้นหยอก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  เฮ้ยแต่ไม่โทษว่าดูดไม่ขึ้นเว้ยคือเรา จะบอกว่าเอ้ยมันคืออร่อยเหมือนกัน
แก้วเขาไม่ได้เก็บ
รสชาติต่างกันไหมไม่ได้ต่าง นะก็ใกล้เคียงกันนะ อยู่ที่ลิ้น พวกมึงอะ <laughs> เอางี้นะเอาเป็นว่า2แก้วนี้อันนี้คือธรรมดานะ อันนี้คือ limited อาจจะไม่ได้ต่างกัน มากมายขนาดนั้นแต่ก็อร่อยกินได้ว่าจะเก็บไว้กินสัก3 วันเต็ม10เต็ม10เอาไปสัก8พอนะฮะเป็นนักสะสมจริงๆนะอาจจะสมมติคนที่ชอบ
ดูแล้วฉันไม่ทำกับ
Kingdom จริงก็แนะนำโอเค วันนี้ มันอาจจะ ไม่ค่อยตลกเท่าไหร่เพราะมันอร่อยนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Kingdom เอาอะไรสักด้วย นะฮะ อร่อยดีครับลองไปฝากกันด้วยนะครับฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็ติดตามที่เพจกันคลิปใหม่คราวหน้าครับขอบคุณมากครับ